ก็ใครสนใจ ID LINE Rangers ราคาถูกนะครับผมฝากมากดติดตามเพจผมไว้ด้วยนะครับเฟซผมนะนี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับฝากมา อุดหนุนกันด้วยนะครับเพิ่งเปิดร้านใหม่นะครับผมเครดิตยังไม่แน่นเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวค่อยๆสะสมไปครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน 100% ครับผม การันตีจากผมเลยเพราะผมทำ YouTube ก็อันนี้ก็เพจผมอ่ะ โอเคครับสวัสดีชาว LINE Rangers ทุกคนนะครับพบกับผม RG Ranger นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ P100 นะครับตัว เนี่ย ผู้ปกครองลิซ่าแมนโคคิวทัสนะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมเก็บได้22ตัวแล้วนะครับผมในเวลาเพียงแค่4วันเท่านั้นนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงไปตอนไหนนะแต่ก็ ที่ผมทำอยู่ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็คือวันที่4ของเดือนนี้นะครับเดือนเมษายนนะ โอเคครับผมสำหรับเทคนิคของผมง่ายๆนะครับผม โอ้โหตรงนี้ไม่มีนี่ด้วยโอเคผมเพิ่งออกกิวนะครับไม่มีกิวนะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาแนะนำนะผมแลกยังไม่ได้นะ นี่ครับผมถ้าใครอยากได้แบบเร็วๆเลยอ่ะต้องแลกตรงนี้เลยครับนี่แต่ผมแลกไม่ได้นะคือผมแลกไปแล้วครับผม ก็คือใครที่แบบอยากได้ไวๆเลยก็มาแลกตรง เพชรกิวก่อนเลยครับนี่ มันจะให้แลกน่าจะ ทั้งเดือนน่าจะได้แลกแค่4ตัวนะครับผม สำหรับนี้เพราะว่ามัน2สัปดาห์ ต่อ2ตัวนะ โอเคครับ ก็เทคนิคต่อไปครับผมง่ายๆครับผม ตรง ใน stage พิเศษครับผมแนะนำเล่นด่านนะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับเล่นด่านเล่นให้ครบทุกด่านเลยนะครับผมและเล่นทุกวันเลยนะครับ ก็มันก็ได้หลายตัวเลยแหละก็ ด่าน5เนี่ยจะออกง่ายมากนะครับผมตอนนั้นผมเล่นแล้วมันเด้งออกมาให้2ตัวเลยนะครับเป็นแบบ P100 ID เดี๋ยวขออัปเดตทีม P100 ก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ทีม P100 ผมไปถึง นี่แหละครับ428นะครับผมสำหรับทีม P100 นะ ID หลักผมได้ไอซ์แล้วครับทุกคนโอ้โหโคตรดีใจครับ5การ์ดครับผม โอ้ย ผมไปเล่นในนี้มาแบบพยายามเก็บการ์ดมาก็ มาสุ่มครับ5การ์ด ก็ สุดๆครับดีใจสุดๆเลย สำหรับตัวนี้เพราะว่า ID นี้ผมตามหามาแบบ โคตรนานครับเพราะว่ามันรอแจ้งเกิดอยู่แล้วไงเพราะว่านี่ตัวเนี้ย วันเสาร์ผมจะปั้นแชมเปญเป็น9ดาวแม็กเลยละกันนะครับผม โอเค เอาแล้วเข้าตรงนี้ทำไมเนี่ย นะครับผมสำหรับด่านนะครับผม อย่าลืมนะครับเล่นทุกวันเลยนะครับก็มันก็สำคัญมากครับผม เพราะว่ามันค่อนข้าง drop ง่ายนะรอบนี้สำหรับผมมันค่อนข้างที่จะ drop ง่ายมากเลยนะ สำหรับ collabo นี้นะไอตัวคิวโคคิวทัสเนี่ย แล้วก็จะมีทางด้านของ stage วิ่งนะครับผมก็เท่าที่ผมแนะนำนะครับถ้าทุกคนพอมีทีมวิ่งนะครับผม มันก็เดี๋ยวขอนับก่อนมันจะได้เป็นกี่ตัวครับเดี๋ยวขอนับตั้งแต่เริ่มต้นเลย1 2นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 18นะครับ19 20 21 21 21เป็น24นะครับ24ถึงล้านหนึ่งก็มันก็ได้ทั้งหมด24ตัวนะครับผม ก็ถ้าเล่นประมาณนี้นะถ้า900,000นะครับผมค่าทีมวิ่งใครยังไม่แข็งก็ ใครอาจจะวิ่งไม่ถึง900,000หรือสัก600,000ก็ได้ครับทุกคนนะถ้าไม่ไหวจริงๆก็600,000นะครับถ้าใครทีมโหดจริงๆผมแนะนำให้วิ่งไป ถึง1.2 ล้านเลย1.2 ล้าน 1.5 ล้านก็ได้ครับ ผมจะไม่วิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับผมสำหรับ ID นี้นะ ก็สักล้านหนึ่งแล้วกันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะล้านหนึ่งเนี่ย ไม่รู้ว่าล้านหนึ่งจะถึงหรือเปล่านะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง ตอนนี้โอ้โหคนนี้วิ่งไป2 ล้านเลยครับเดี๋ยวขอส่องทีมเขาหน่อยละกันนะครับว่า เขาจะมีตัวอะไรบ้างทำไมวิ่งได้2 ล้านเลย ก็ขนนกก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับผม ทีมเขาค่อนข้างที่จะโหดนะครับคนนี้ โอ้โหสุดยอดครับ ก็สมควรที่จะเป็น2 ล้านนะครับผม เมริโอดัสครับนี่ประมาณนี้ทีมโหดจัดเลยแต่เกียร์ยังไม่ปักเท่าไหร่แต่ก็โหดครับ โอเค ก็ผมแนะนำตามนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่เคย อยากปั้นตัวนี้P100นะครับผมก็ และถ้าล้านหนึ่งผมว่ามันน่าจะติด top อยู่นะครับทุกคน top หมื่นไม่ก็ top 10,000ไม่งั้นก็ top 20,000ถึง30,000นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ได้มา12-13ตัว วิ่งให้ติด top ถ้าใครไม่ไหวก็ผมแนะนำให้ติดสัก top 30,000ก็ได้นะมั้ง ก็ได้11ตัวนะครับผมรวมตรงนั้น24แล้วก็ตรงนี้เป็น11เป็น35ครับ35ตัวแล้วอีก65ตัวครับ ก็ไปเล่นเอาใน stage ตรงนี้ก็ได้ครับใน stage พิเศษก็ได้65ตัวไม่รู้ว่าจะได้ด้วยหรือเปล่านะ แต่เท่าที่ผมแนะนำนะครับก็ วิ่งถ้า จะวิ่งก็วิ่งเอาให้สุดเลย แต่ถ้ามีตัว buff อะ ถ้าใครตัว buff ไม่เยอะก็มันอาจจะยากหน่อยนะครับทุกคนก็ ถ้าเป็นทีมมือใหม่เลยก็ ยากครับที่จะแบบ ไม่ใช่มือประมาณแบบมือแบบเลเวลเท่านี้ตัว max ตัว2ตัวมันค่อนข้างที่จะยากครับที่จะเอาแบบถึงล้านล้านกว่า2ล้านอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะยากครับผมก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีมวิ่งผมนะครับผมจัดประมาณนี้นะครับผม ก็ทีมวิ่ง รอบนี้จะเป็นธาตุไฟนะครับเล่นเราต้องจัดธาตุน้ำไปสู้นะครับผม ทีมวิ่งผมก็จะประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เกียร์เลย ก็นี้ฮะโอเคประมาณนี้เลยครับทุกคน ทีมวิ่งผมแนะนำนะครับผมตัว buff วิ่งนะครับตัว เอา โอ้โหไปกดผิดอามีสาเหตุที่ผมไม่ได้เอาไปนะครับก็คือมันเป็นธาตุไม้นะครับมันตีเบานะครับผมก็เลย ไม่ได้เลือกที่จะเอาไปนะครับผม ก็โคนี่รถถังนี่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมสำหรับการ เล่น stage วิ่งนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอึดครับแล้วก็แบบตายยากสุดๆเลย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเทคนิคการทำ P100 ของผมก็ วิ่งให้สักล้านหนึ่งแล้วกันก็ประมาณนี้เอาไว้ประมาณนี้ก็เล่น stage พิเศษให้ครบทุกวันแล้วก็ไปแลกในกิลนะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะไปตี PVP ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ กับทดลองตัวใหม่พอดีเลยครับทุกคน โอเคครับมา รอบนี้ผมจะไม่เป็นไอ้ขี้แพ้อีกต่อไปครับเพราะว่าทีมผมจะโหดขึ้น ยกระดับขึ้นน่าจะยกระดับมาเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าได้ตัวนี้มา แล้วผมเพิ่งได้มาหน่อๆเลยนะ ยังไม่ได้เล่นด้วยครับผมดูครับดู การเล่นล่าสุดของผมเมื่อ9ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็ ยังไม่ได้จับเลยครับมา ก็ เกมแรกของวันเลยครับตอนนี้โอเค เอาทำหาทีมเจอแต่ตัวบินเลยครับผม โอ้โหไม่ได้ตัวบินเลย โอเคเราจะจัดกับทีมนี้เลยละกันนะครับผม ผมไม่ซีเรียสนะครับว่าจะตีคนไทยหรือไม่ได้ตีนะครับเพราะว่ามันก็คือเกมครับผม ใครอยากตีผมผมก็ไม่ได้ว่าครับคนไทยอยากตีผมผมก็ไม่ได้อะไรครับ ผมก็ตีไปมันก็คือเกมครับผมเราไม่ต้องคิดมากครับถ้าอยากตีก็ตีเลยครับ แค่นั้นแหละครับผม ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่ครับ โอเคครับผมก็ไปจัดไปครับ โอเคลุยครับน่าจะไหวครับผมจะ no item เลยแล้วกันครับผมสำหรับทีมนี้นะ no ได้หรือเปล่าเนี่ยเอ้ย ทำไมทีมผมถอยหลังไปอย่างนั้นวะ ไม่น่าไหวนะเกียร์ยังไม่แข็งครับโอเคพัดไปก่อนครับ โอ้โหเมื่อกี้ตายกันละนาวเลยทีมผม โอเคกดแช่ไป โอเคน่าจะจบได้เมื่อกี้ก็น่าจะ no item แบบหล่อๆเลยครับ โอ้โดนน้ำแข็ง combo ลูกไฟน้ำแข็งร่วง เป็นแถบเลยครับทีมผม โอเคขึ้นมาอยู่ที่ทอง2แล้วครับไป ทอง2นี่มาทีมทอง2หรือไงวะเนี่ย โอ้โหโคตรตึงครับโอ้โห9ดาวเพียบเลย อันเบโดครับผมจะขอผ่านแล้วกันทีมนี้ เกียร์เขาน่าจะโหดนะ โอเคครับผมเจอแล้วมาอันดูบิส ผมอยากเจออันดูบิส9ดาวด้วยแค่นั้นแหละมา ไอดีนี้ผมว่าผมน่าจะไม่ตามล่าอันเบโดแล้วนะครับผม ก็ผมน่าจะเก็บ ruby แล้วกันสะสม ruby แล้วครับผมก็เอาไว้ สุ่มรอบหน้าไม่งั้นก็ผมว่าจะเปิด เป็นทางด้านของลีโอนาร์ดนะครับเปิดกบนะผมว่ามันก็ ตอนนี้บาวล็อกผมอยากเป็นอันแบบเป็น max แล้วนะเพราะตอนเนี้ย ค่อนข้างที่จะ ถ้า max ถ้าบาวล็อกผม max ทีมผมทีมนี้ก็จะยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย นะครับแล้วก็ แต่ก็อยากได้อันเบโดอยู่นะทุกคน แต่ผมก็ กัดฟันแล้วกันถ้ามันไม่ออกคือศูนย์เปล่าครับแต่ถ้ามันออก อ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป ลองล่าดูแล้วกันครับผมสำหรับอันเบโดนะ ว่ามันจะได้หรือเปล่าน่าจะชนะได้นะครับเกมนี้ไม่ ก็ตึงพอสมควรเลยแล้วกันทุกคน เอเลนเขาเป็นภาคเก่าครับเจเอเลนภาคใหม่ผมตบไปดิ ล่วงไปครับผมล่วงไปโอเค เดี๋ยวขอดูทีมคนนี้หน่อยนะ เกียร์ค่อนข้างที่จะโหดเลยครับผม มี skill แน่นอน1ชิ้นนะครับโอเคตีอีกสักเกมหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมก่อนที่จะปิดคลิปนะ ขออีกสักเกมครับผมเดือดๆครับ กำลังมันเลยครับกำลังมันมือเลย โอ้โหเจอโปรแบบนี้ก็สวยสิครับ เมื่อกี้เขามีเอลซ่าด้วยนะครับไม่น่าเล่นโปรนะตัวแรงแล้วเอลซ่า ผมอยากให้เขาเอาตัว re skill กลับมาอีกอย่างนะ ผมว่าโคลาโบน่าน่าจะเป็น re skill ว่ะผมว่าเพราะว่ามัน re skill มันนานแล้วไง มันไม่ได้มานานแล้วเพราะว่า ก็จะมีบากิก็มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะบากิ โอเคอันนี้ถือว่าไม่นับอีกเกมหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันเป็นโปรครับมันคะแนนฟรีครับตัวเนี้ย โอเคสักเกมแล้วกันขอเจอเอมิเลียหน่อยสิมา เพราะว่าผมได้ตัวทันไอมาครับ ก็ต้องเอาไปจัดกับเอมิเลียแล้วกันนะครับผม บวกกับเอมิเลียเลย มาครับ บวกครับบวกครับโอ้โหมันก๊อปท่านไอผมไปว่ะ มาฮะไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าทีมผมมาไหวหรือเปล่ามาครับ โอ้สบายครับผมโถว่ายืนไม่อยู่แล้วครับแต่ว่าผมไม่มี damage ธาตุไม้นะ ID ผมนะ มันก๊อปคนที่แชมเปญผมไปด้วย มาดูครับมาดูกันครับว่าจะไหวหรือเปล่าโอ้โหโทว่าตัวนี้แม่งโคตรอึดดิฮะแต่ อึดเกินก็ไม่มีตัวธาตุไม้อะ damage ธาตุไม้ก็เลยแบบเป็นแบบนี้ครับทุกคน โอเคเราจะกดไป combo ไป ล่วงหรือเปล่าล่วงหรือเปล่าล่วงหรือเปล่ามาดิครับ คูณ2ไปดิมาดิ โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหมันจัด ขออีกสักเกมแล้วกันอีกแค่ครั้งเดียวเองเกมเดียวเองจบไปให้มันจบไป ตึงว่ะไม่น่าไหวว่ะทุกคน โอเคเราจะใส่กับทีมนี้เลยกันแล้วกันเอลซ่าเนี่ย ธาตุไม้มีกี่ตัวเนี่ยธาตุไม้ธาตุไม้โอเค ธาตุไม้ครับผมเจอท่านไอซ์ผมตบไป มาดูว่าจะไหวหรือเปล่าทีมนี้ค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับผม ดูจากรายชื่อแต่ละตัวแล้วค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมมาดูว่าเกียร์เขาจะตึงหรือเปล่า แต่เกียร์ดีนี้ผมค่อนข้างที่จะกำนะครับผมก็ไม่ได้ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคริสต์มาสนะครับก็เดี๋ยว ไอ้นี้ผมว่ามีแผนว่าจะไปสุ่มเกียร์ skill โดนแน่นอนในเดือนถัดไปนะครับผมอีกกี่เดือนไม่รู้อ่ะ อุ้ยผมนี่ได้ผมจะเก็บแล้วกันผมจะเก็บบี้ไปแล้วกันเอาสักการันตีหนึ่งก็พอแล้ว ผมจะสุ่มกบอีกสัก2ครั้งแล้วกันแล้วก็จะเลิกสุ่มเลยแล้วก็จะเก็บยาวเลยแล้วกันครับผมแผนของผมนะ สำหรับ ID NFT นะครับผมก็ วันพรุ่ง วันเสาร์แล้วกันนะครับผม วันเสาร์หรือวันศุกร์นี่แหละเดี๋ยวผมจะปั้นแน่นอนครับผมสำหรับ ตัวทางด้านของ เป็นคนที่จะเป็น NFT แต่ว่า เกียร์มันค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับแต่ผมก็จะปั้นครับเพราะว่าผมอยากได้ครับอยากได้9ดาวแม็กครับเอาไปโชว์หล่อเท่ครับ โอเค น่าจะ no item ได้นะครับผมสำหรับทีมนี้นะ โอเคครับไหวครับไหวชิวครับทีมนี้โอเคได้ครับ ท่านไม้เขาเยอะครับแต่ท่านไอมันค่อนข้างที่จะตึงครับผมมันก็เลยค่อนข้างที่จะ ไหวค่อนข้างที่จะ no item ได้ง่ายฮะตัวนี้ เอาแล้วกดเล่นซ้ำทำไมเนี่ย โอเคเดี๋ยวขอส่องทีมคนไทยคนนี้หน่อย เขาก็เกียร์คล้ายๆผมเลยครับก็ไม่ได้มีก็เกียร์ผมก็ประมาณนี้แหละ แล้วดูคนนี้หน่อย คนนี้จะเป็นทางด้านของเกียร์ฟรีซะมากกว่านะนี่เกียร์อะไร หลบ skill แต่ความแม่นยำทักษะโอ้อันนี้ก็ดีนะครับทุกคนดีดีดีอันนี้ใช้ได้ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ